นะครับตอนนี้เราก็อยู่ที่เขาเรียกว่าอะไรอะ
หน้าออนเซ็น
หน้าออนเซ็นซึ่งเป็นเรือลำเดียวที่มีออนเซ็นอยู่บนโลกลำนี้
ใช่ มันเป็นเรือสำราญที่ออกแบบมาเพื่อตลาดญี่ปุ่นโดยเฉพาะนะครับเพราะเรือลำนี้เนี่ยแน่นอนว่าเพื่อตลาดญี่ปุ่น
อ่า
คนญี่ปุ่นเนี่ยชอบอาบน้ำมันแบบออนเซ็น
อืม
ที่นี่ก็จะมีออนเซ็นเป็นเรือสำราญลำเดียว
อืม อืมลำเดียวไม่ใช่โลกลำเดียว
ในจักรวาลที่มีออนเซ็นอยู่ในเรือ เดี๋ยวเราจะขอเข้าไปดูออนเซ็นกัน
ครับผม ไปครับ นี่นะครับหน้าตาออนเซ็น
ออนเซ็นผู้ชายเนี่ยผ้าที่จะเข้ามา
สีน้ำเงิน
มันจะผ้าสีน้ำเงินถ้าออนเซ็นผู้หญิงจะผ้าสีแดงหรือสีออกโทนแดง
นี่นะครับเป็น
เดี๋ยวนี่ห้องแต่งตัว
ห้องแต่งตัวอาบน้ำล้างหน้าเป่าผม
พอมาถึงเนี่ยสิ่งที่เราทำก็คือ
ทำไมครับ
แก้ผ้า
ตรงนี้เราแก้ผ้าเราใส่อะไรได้ไหม
แล้วก็เอาเสื้อผ้าใส่ไปทั้งหมด ใส่อะไรไม่ได้เลยครับแก้หมดต้องแก้หมดเลยทุกชิ้นทุกสิ่งอันอาบน้ำอ่ะอาบน้ำเข้าใจคำว่าอาบน้ำไหม
ไม่ได้เลยเหรอครับ เกงในก็ไม่ได้ อาบน้ำอ่ะ เสร็จปุ๊บนะครับเราก็จะ
เราก็เดินมา
เดินทะลุออกมา
อันนี้สมมุติว่าเราแก้ผ้าแล้ว นะครับนี่คือออนเซ็น
เฮ้ยนี่
นี่ที่นี่ก็จะมีบ่อน้ำในร่มสองที่นะครับ ดูสิว่าจะมีบ้าง
แต่ว่าพี่เอกครับก่อนที่จะลงออนเซ็นเนี่ยจะต้องอาบน้ำก่อน
ใช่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 
มาถึงปุ๊บเนี่ยแก้ผ้าเสร็จปุ๊บต้องมานี่ครับเป็นการอาบน้ำสไตล์ออนเซ็นญี่ปุ่นคือจะนั่งอย่างเงี้ย
นั่งอาบน้ำ
แล้วก็เนี่ยสบู่แชมพูอะไรเรียบร้อยให้ตัวสะอาดก่อนจะลงบ่อ
ทำความสะอาดสระผมด้วยนะครับ
ไหน ไหนขอพี่เอ๋ ทดสอบหน่อยแบบนั่งทำท่าอะไรเงี้ย
ไม่ต้องอ่ะ เดี๋ยวพี่ถ่ายให้ก็แล้วกันนะ บ่อน้ำในร่มก็จะมีสองบ่อให้ลงไปออนเซ็น
คือมันเจ๋งตรงที่เป็นออนเซ็นในร่มแล้วแบบเห็นวิว
นี่ดูวิวมีกระจกวิวทะเล
ทะเล โอ้โหสุดๆอะ
ซึ่งมีแต่น้ำจริงๆไม่มีอะไรเลยข้างนอก
<laughs> อยู่ในน้ำแล้วมองออกไปก็มีแต่น้ำอีก
เพราะ ตอนนี้เราอยู่กลางมหาสมุทรแปซิฟิกนะครับ
ครับตอนนี้เราอยู่กลางมหาสมุทรแปซิฟิกครับ
เข้ามานี่เข้ามานี่
ในออนเซ็นไหนมีตรงไหนอีก
ร้อนมากครับ
โอ้โหโอ้ย
นี่คือห้องซาวน่า
ซาวน่าครับไม่ขอเข้าไปไกลกว่านี้ครับมันร้อนแล้ว
ครับ ก็พอแช่น้ำอาบน้ำแล้วมาซาวน่าตั้ม
ก็ยังเป็นวิวทะเลเช่นกัน
นี่เป็นออนเซ็นกลางแจ้งครับ
ออนเซ็นกลางแจ้งเดี๋ยว
ที่ออกมาข้างนอกกลางแจ้ง
ขอขึ้นไปดูครับ
มาดูได้เลย
อันนี้สวยอ่ะตรงนี้สวยกว่า
นี่ สามารถกลางคืนก็ ดูดาวได้
นี่ครับ อ๋อ คือตอนกลางคืนเนี่ยข้างบนก็จะเป็นท้องฟ้าที่เห็นดาวเลยเพราะว่าเราอยู่กลางมหาสมุทรใจกลางแปซิฟิกซึ่งไม่มีแสงอะไรมารบกวนที่เราจะเห็นดาวเลย
ใช่ ตรงนี้ก็จะมี ห้อง steam
Steam โอ้โหไอ้น้ำฟ้าบ่
แลนี ครับ
โอ้โหควันพวยพุ่งอ่ะพี่เอครับเข้าไปทดสอบครับ
พวยพุ่งออกมา โอ้
โอ้ แฉะแล้วครับ
ร้อนครับ
เอาหลังเข้าไปก็ร้อนนะครับ
เป็น
เฮ้ยมันโอเคเลยนะ
สไตล์ญี่ปุ่นเลย
นี่นะครับ
นี่สังเกตในญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะให้ความสำคัญกับ คนพิการและคนสูงอายุมากโดยเฉพาะคนที่เดินไม่ได้คนพิการขึ้น ไปทางข้างนู้น
เฮ้ย
แล้วก็หย่อนคนพิการลงไปแช่น้ำหมายความว่าเขาให้ความสำคัญกับคนพิการมากนะครับเพื่อจะให้ทุกคนเนี่ยมีสิทธิเท่าเทียมกัน
เฮ้ยเท่อะ
เพราะว่าอย่าลืมว่าญี่ปุ่นตอนนี้เข้าสู่ภาวะสังคมสูงวัยแล้ว
เฮ้ยทุกคนครับจะเป็นครั้งแรกในชีวิตของเราที่ได้เข้าไปดูออนเซ็นผู้หญิงครับตื่นเต้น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 ไปครับพี่เอกนะครับ ออนเซ็นผู้หญิงออนเซ็นผู้หญิงออนเซ็นผู้หญิงดูโรคจิตมากเลย
นี่
ส่วนอันนี้คือออนเซ็นผู้หญิง
ออกแล้ว
จริงๆแล้วนี่ก็เหมือนกันทุกอย่างเลย
มันก็ไม่เหมือนทีเดียวนะ
เฮ้ยแต่ของผู้หญิงดูสวยอะ
นี่ มามันเป็นของผู้หญิงวันนี้พรุ่งนี้ก็เป็นของผู้ชายเพราะมันสลับห้องกัน
ตรงนี้ดูสวยกว่า จริงป่ะ
ทุกวัน
อ๋อพรุ่งนี้เนี่ยผมก็จะมีโอกาสได้ห้องนี้งั้นผมมาแช่พรุ่งนี้ดีกว่าผมชอบตรงนี้ตรงนี้สวยมากเลย
ใช่ ตรงนี้ก็จะมีที่อาบน้ำกลางแจ้งนี่คือออนเซ็นกลางแจ้ง
ผู้หญิง นี่นะครับก็เป็นเรื่องราวของออนเซ็นบนเรือ Diamond Princess ครับ นี่นะครับก็จะอยู่บนชั้น 15 คือชั้นดาดฟ้าของเรือเลยนั่นเอง
ได้ข่าวว่ามีบางคนยังไม่ได้กินอาหารเช้าเลยเพราะตื่นมาก็เที่ยงแล้ว นะครับก็เดี๋ยวจะพา
ไม่ต้องบอกคนดูก็ได้ครับพี่
เด็กน้อยไปทานอาหารเช้ากันครับ
ไปครับหิวแล้วครับ ก็แบบวันนี้มัน sea day อ่ะมันก็แบบ
ไปไปไม่ต้องอ้าง
ชิวๆอ่ะ ไปครับกินข้าว นี่นะครับคือการขึ้นมาบนเรือเนี่ยมันจะมีคลาสของมันด้วยมาครั้งแรกเนี่ยอย่างทัศน์เนี่ยมาครั้งแรกได้บัตรเป็นสีน้ำเงินสีฟ้านี่ซึ่งไม่ช่วยอะไรเลย <laughs> มาครั้งที่2มากกว่า1ครั้งนะครับมันจะกลายเป็น
นี่สีทองสีทองครับ
ทอง
สีทองนะครับพี่เอแต่มันมีคนที่โกงครับ
ครับ อันนี้คือได้มาแบบ
มาครั้งที่สองแต่โชค
อารมณ์เหมือนมาครั้งที่ 2
มั่วๆครับ
ดีครับ
นี่สีอะไร
แต่กลายเป็นแพลตินัมนะครับ
แพลตินัมครับแพลตินัมครับ
นี่เขาไม่ใช้บัตรเลยนะเขากลัวบัตรเขาถลอก
อันนี้ระบบมันมั่ว
อ๋อแพลตินัมเหรอ
เป็นแพลตินัมซึ่ง
ไม่มั่วครับครั้งนี้แล้วอ่านจ่ายเงินเป็นแสนนะครับคุณหมอ
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
แพลตินัมเนี่ยมันก็สามารถมีสิทธิพิเศษตรงที่ว่ามีเน็ตฟรี100 กว่านาที
250
อ๋อเข้าไป
210 นาทีแล้วก็จะมีโอ้ยมีสิทธิพิเศษนู่นนี่เยอะแยะแต่บนเรือนี้มีความพิเศษอีกหนึ่งอย่างครับเราเล่นเกมได้
ไม่ขี้โกง ไม่ขี้โกง
ไม่ขี้โกงนะครับแต่เราเล่นเกมได้
ไม่ขี้โกงความโชคดี
แล้วนี่ครับคุณหมอได้บัตร Elite ครับคือสูงสุดของเรือลำนี้
นี่ให้ดู อืม อืม
โดยการทำอะไรครับ
จับฉลาก
เขาจับฉลากให้เขาจับให้
จับให้ด้วยนะ
ไปเขาจับเขาเจ้าหน้าที่เขาจับให้เสร็จปั๊บโอ้โหเขารีบมาอธิบายอย่าง
เราได้ทั้งคู่เลยป่ะครับ
ทั้งสองคนเหรอครับ
โอ้โห
เป็นห้องแน่เลยฮะ
มันได้ในห้องนั้นอ่ะ
ได้เป็นห้องได้เป็นห้อง
ดีจังเลย
นี่แหละครับแล้ว Elite เนี่ยสามารถซักเสื้อผ้าฟรีขัดรองเท้าฟรีใช้เน็ตฟรีอะไรอีกหลายอย่าง
กิน
เดี๋ยว
กินฟรี
ฟรีก็อัปเกรด
ซักเสื้อผ้าขัดรองเท้าพี่ก็ฟรี
ยังไงครับ
เดี๋ยวทัดไปซักเสื้อผ้ากับขัดรองเท้าให้พี่ด้วย
อันนั้นไม่ฟรีของทัดคิดแพงพี่
ก็มี มินิบาร์ที่ห้องฟรีแต่ผมไม่เอาผมขอไปเป็นกาแฟ
โอ้ยดีจังเลย
ก็เป็นกาแฟ
นี่นะครับ
เครื่องดื่มก็ฟรีไหมครับ
ผมไม่เอาหมดแล้วไง
เอากาแฟ
ขอเป็นกาแฟ
กาแฟฟรี
โอ้โ
กาแฟฟรี
โอ้นี่นะครับก็เป็นสิทธิ
ห
ใช่ใช้ได้ถึงวันที่8
พิเศษดีๆ จากดวงดีๆนะครับ
จะถึงกลับเลย
ได้ทั้ง cruise นี้เลย
อ๋อ Elite ถึงวันที่8เท่านั้นนะ
แต่ว่าแค่ครั้งนี้นะครั้งหน้ามาจะกลับเป็นบัตรน้ำเงินเหมือนผมครับ
พอแล้วแค่นี้พอ
บัตรทอง
เอา
ข้างหน้ามี
บัตรทอง
เป็นบัตรทองแล้ว
บัตรทองแล้ว
ทองบัตรทอง
โอเคครับ
ไปหาอะไรกินกันดีกว่า
ไปทานข้าวกันดีกว่าครับ ครับตอนนี้ก็อยู่มื้อกลางวันของบนเรือนะครับอันนี้เป็นบุฟเฟ่คือบุฟเฟ่บนเรือเนี่ยจะมีตั้งแต่ตอน9โมงเช้าจนถึง5ทุ่มใช่ไหม
มีตั้งแต่9โมงเช้าบ้านแหละ6โมงเชา
6โมง้เช้าถึง5ทุ่ม
9โมงเช้าเรายังไม่ตื่นเลยก็เลยไม่รู้
เอ๊ะมันจะฆ่ากันให้ตายเลยใช่ไหม9โมงเช้าถึง5ทุ่มครับเอ้ย6โมงเช้าถึง5ทุ่มครับซึ่งอาหารเนี่ยจะเปลี่ยนไปตามมื้อเขาจะเปลี่ยนทั้งหมด5รอบ
ครับ คือเปลี่ยนอาหารเช้าประมาณถึงสัก10โมง11โมงมั้งแล้วก็เปลี่ยนเป็นอาหารเที่ยง
อืม อืม
อาหารเช้าถึง 10 โมงครับ
อืม
อาหารเที่ยงเสร็จแล้วก็เปลี่ยนมาเป็น
อาหารเที่ยงเริ่ม11 โมง
เป็นของว่าง coffee break ช่วงบ่ายเราก็สักประมาณ
อืม
4-5 โมงเย็นก็เปลี่ยน
5 โมง
เป็นมื้อ
เป็น
เย็น
เย็น
อาหารเย็น
อืม
พอเปลี่ยนเป็นอาหารเย็นเสร็จจนถึงค่ำๆก็เปลี่ยนเป็น supper แล้วก็ปิด
เป็นห้ามแบบเลยคือเราจะเปลี่ยนไปเรื่อยคือไม่ต้องกลัวว่าจะกินอาหารซ้ำเลย
คืออาหารมันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆ
อาหารก็ซ้ำทุกวันนั่นแหละ
อืมอ้าว
<laughs> ล้อเล่น
ก็จะมีเมนูใหม่ๆมาแล้วก็ทำสดๆร้อนๆเลยอย่างนี้แบบ
แต่สังเกต ในจาน
ตักมาเต็มมาหมด
ข้าวทัดนะครับวิธีการตักของทัดเนี่ยจะออกจะหน้าตาเหมือนบาตรของพระป่าครับ คือเอาทุกอย่างมารวมกันหมด
ก็คล้ายๆของพี่อ่านนั่นแหละ
คือกินไม่เลือกประเภทนะครับ
ไม่คล้ายครับพี่แบ่งแยก
ร้านเนี้ยนี่ก็แบ่งแยกนี่ไงผัก
ได้ยินแล้ว
เนื้อ
นะเหมือนพระ
มันฝรั่งเนื้อ
นี่ เหมือนบาตรพระป่าไหมพี่
อ่ะใช่อะดีนะแบบว่า
เรา เนาะ
นี่ ดีนะ
อันนี้คือพี่นางครับพี่นางนี่เป็นลูกค้ากิตติมศักดิ์อันนี้พี่ยามให้เหมือนบาตรพระป่าให้
เหมือนค่ะดีมากเลย
ด้วยการ ละเลงทุกอย่างเข้าไปด้วยกัน
เดี๋ยวไม่ต้องพี่ไม่ต้องขนาดนั้น
จะได้รับประทานเหมือนพระ
คุณพี่หา
รับประทานโอเคไหมครับ
ไม่ต้องครับผมกินอย่างนี้
เมื่อกี้โทรศัพท์
เราจะละเลงทุกอย่าง
เมื่อกี้ตรงนี้หาบอกคุณหมอหาย
เข้าด้วยกันให้หมด
ไม่บอกให้เดินมาให้ผมเดินมาตรงนี้
โอเคครับ
แล้วฮะที่เดิน
ขอตัวไปกินแล้วครับหิวมากตื่นสาย <laughs> มื้อแรกของวัน
คุณหมอครับ เราสามารถจะคุยกันผ่านนี้ได้นะคุณหมอครับ
ไปครับ <coughs> โอเคนี่ครับ เนื้อวัวเด็ก คือเป็นลูกวัวที่มากินซึ่งแบบนุ่มมาก ทุกอย่างอร่อยหมดเลยอ่ะนี่คือบุฟเฟ่ต์นะครับแล้วตอนเย็นเนี่ยเราก็สามารถไปกินแบบเป็น sit down dinner ได้ที่เป็นเมนูแล้วเราก็สั่งเชฟเอาอันนั้นมันก็จะ สดร้อนมากกว่าแบบบุฟเฟ่ต์แต่แบบนี้ก็แบบคือกินได้ทั้งวันทั้งคืนอ่ะฟรีหมด ดีมากๆ ไอศครีมทุกวันนะครับพี่เอ๋เนี่ย
ใช่แล้ว
ครับ Thank you
มาแล้วครับ
อาชน
อุ้ยติด
เอาละครับ ตอนนี้ก็เป็นคืนที่ 2 ครับ ที่เราอยู่บนเรือ Diamond Princess ครับ และในคืนนี้เราก็จะมีสิ่งที่เขาเรียกว่า Formal Night ครับ Formal Night คืออะไรครับพี่อัน
วันที่เราจะแต่งตัวอย่างเป็นทางการ
แต่งตัวอย่างหล่อๆนั่นเองนะครับเพื่อไปรับประทานอาหารเย็นแบบหรูหรา
ครับ
ซึ่งก็เหมือนเมื่อวานนั่นแหละ แต่ว่าในวันนี้เนี่ย
แต่ก่อนที่จะทานอาหารเย็นเนี่ยเราจะไปร่วมงานปาร์ตี้ของเรือกันก่อนโดยมีกั่ปตันมาทำเป็นพิธีเปิดโดยการที่เรียกว่าแชมเปญ
ใช มันจะเหมือนเทแชมเปญแล้วก็เหมือนไหลลงมาเป็นน้ำตก
แชมเปญ
เป็นเหมือนแชมเปญ
เออ
waterfall อะไรอย่างนี้ซึ่งมันก็จะแบบ
เย่
cool ๆหรูหราอะไรอย่างเงี้ยทุกคนก็จะแต่งตัวเต็มอวดหรูหรากันเต็มที่ ซึ่งฮัทก็ไม่น้อยหน้าใครนะครับ กับสูทที่ตัดมาแล้ว 2 ปีใช้มาแล้ว 20 งานนะครับ ตัวเดิมเลย <laughs> นะครับ เดี๋ยวจะไปถ่ายบรรยากาศให้ดูว่าบรรยากาศวันนี้เป็นยังไง แล้วก็มีกิจกรรมอะไรบ้าง ผมได้ยินมาว่ามีแบบมี big band มาเล่นแบบเป็น ballroom dancing ด้วย เดี๋ยวจะกะว่าจะไปแจมซะหน่อย โอเคครับทุกคนแต่งหล่อเสร็จแล้วพี่อ่านก็พร้อมแล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปดูกันครับ มันไง ครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่งานนะครับ แล้วก็จะมีอันนี้คืออะไรอะ
แชมเปญ
ไวน์แชมเปญนะครับแจกฟรี
ว้าว
แล้วก็เนี่ย คนก็จะแต่งตัวเต็มมากๆ ดูพี่เอครับ
มันเป็นงาน cocktail reception ครับ
ครับชนครับ พี่เอครับชนครับ
ครับเข้าพรรษา
เข้าพรรษาครับ ไปลงไปดูชั้น 5 กันดีกว่า
โอ้มันจะลงยังไงอะคนเยอะเลย
สวัสดีครับ สวยหล่อ สำหรับตอนกลางคืนนะครับ มันจะมีพื้นที่ที่เป็นเหมือนโรงหนังอะมาดูกลางแจ้งริมสระว่ายน้ำนะครับ แล้วเขาก็จะเอาหนังเนี่ยมาเปิดทุกคืน แล้วก็จะมีคนมานอนดูเหมือนโรงหนังเลย มีป๊อปคอร์นให้กินฟรี มีไอติมให้กินฟรีนะครับ อย่างหนังวันนี้เนี่ยคือเรื่อง Avenger
ว้าว
นะครับ ก็ ตอนนี้มันเหมือนโรงหนังนะผมพูดดังไม่ได้ เอาเป็นว่าบรรยากาศเนี่ยบางวันเนี่ยที่ท้องฟ้ามันโปร่งเนี่ยไม่มีพระจันทร์เนี่ยเราจะเห็นดาวด้วย เราก็จะเห็น ดูหนังไปด้วย คือดูหนังท่ามกลางดาว แล้วก็แบบมีป๊อปคอร์นฟรี มีไอติมฟรีนะครับ นี่ความหรูหราระดับพรีเมียมนะครับ อยู่บนเรือ Diamond Princess ครับ ผมขอตัวไปดูละ ในแต่ละคืนนะครับที่บนเรือเนี่ยมันก็จะมีโชว์แปลกๆอย่างที่เคยบอกไปแล้ว ผมจะพาไปดูโชว์โชว์หนึ่งอันนี้เรียกว่า Born to be Wild นะครับมันเป็นเหมือนละครเวทีเจ๋งมาก
Subaru. Hey man, there's only one day. Get out of my dreams, get in the backseat, baby. Get into my
Door, where blues won't haunt you anymore. For the brave are free and the lovers soar. Ride with me to the distant.